ทีมเชียงใหม่ โดยแม่ทัพใหญ่ผู้ว่าเซมเบ้คุมเข้มขับเคลื่อนดับไฟป่าตลอด 24 ชั่วโมงรู้เร็วดับไวไม่ปล่อยไม่ข้ามคืน ไฟป่าออบหลวงควบคุมได้แล้ว จากเหตุไฟป่าในพื้นที่ผาดำอุทยานแห่งชาติ ออบหลวงอำเภอฮอดเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 68 ต่อเนื่องข้ามคืนถึงเช้า 22 กุมภาพันธ์ 68 เมื่อเวลา 09 นาฬิกา 15 นาที นายกฤษดาจิตแก้วหัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าออบหลวง นำทีมเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าจากสถานีควบคุมไฟป่าออบหลวง และสถานีควบคุมไฟป่าจอมทอง และเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ผาดำห้วยลึก ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติออบหลวงอำเภอฮอดทำแนวกันไฟดับไฟทั้งทางตรง และทางอ้อมและนอนอพักแรมกลางป่าในพื้นที่ไฟไหม้เฝ้าระวังไฟทั้งคืนและตื่นเช้าขึ้นมาปฏิบัติงานดับไฟอย่างต่อเนื่องจนสามารถควบคุมไฟป่าได้สำเร็จ ไม่ให้ไฟลุกลามกลายเป็นไฟใหญ่ต่อไปในเวลา 09 นาฬิกา 15 นาทีวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2568 แม่ทัพใหญ่ทีมเชียงใหม่ส่งเสือไฟเหยี่ยวไฟ ลาดตระเวนป่าอำเภอ จอมทอง พบไฟไหม้ 17 นาฬิกา 40 นาทีเร่งดับทันทีไฟดับ 19 นาฬิกา 10 นาที นิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ใส่ใจเข้าใจเข้าถึง คนเชียงใหม่ส่งทหารร่วม ทส เดินลาดตระเวนป้องกันการเผาป่า หยุดการเผาเราต้องช่วยกันผู้ว่านิรัตน์ผู้ว่าเซมเบ้ผู้ว่าเชียงใหม่ เข้มข้นตลอด 24 ชั่วโมงบำบัดทุกข์บำรุงสุขดับไฟป่าสิงไฟดอยเต่าจอมทอง นิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เชียงใหม่ เข้าใจเข้าถึง ทีมเชียงใหม่ส่งทหารร่วม ทส เดินลาดตระเวนป้องกันการเผาป่า หยุดการเผาเราต้องช่วยกัน